หนังศีรษะแห้งเรามาฟังสาเหตุและวิธีการรับมือกันนะคะสำหรับภาวะหนังศีรษะแห้งเนี่ยเป็นภาวะที่เกิดขึ้นได้กับ ผู้ใหญ่เป็นส่วนใหญ่นะคะที่พบเจอแล้วก็รู้สึกเสียความมั่นใจนะคะเพราะบางทีใส่เสื้อผ้าสีเข้มแล้วก็รังแคหรือหนังศีรษะที่หลุดลอกออกมาเนี่ยก็ร่วงตกเสื้อผ้าทำให้ขาดความมั่นใจในตัวเองแล้วก็เสียบุคลิกภาพได้นะคะสิ่งสำคัญก็คือหนังศีรษะแห้งเนี่ยที่ทำให้เกิดอาการคันนะคะเป็นปัญหาโรคผิวหนังอย่างหนึ่งแล้วก็มีรังแคและผิวหนังลอกออกมาเป็นแผ่นเล็กๆเล็กๆอาจเกิดขึ้นจากปัจจัยทั้งภายนอกและภายในนะคะจากภายนอกก็เช่นการสระผมบ่อยเกินไปสภาพอากาศผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเส้นผมส่วนปัจจัยภายในก็เช่นโรคผิวหนังภาวะขาดน้ำการจัดการกับสาเหตุเหล่านั้นอย่างถูกต้องอาจช่วยแก้ปัญหาหนังศีรษะแห้งได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะสิ่งสำคัญก็คือการทำความเข้าใจแล้วก็เรียนรู้วิธีการนะคะสำหรับสาเหตุจากภายนอกนะคะจะลงลึกนิดนึงนะคะก็คือการสระผมบ่อยเกินไปถ้าสระผมทุกวันอาจทำให้หนังศีรษะแห้งได้เนื่องจากแชมพูทำความสะอาด ผมนะคะสูตรขจัดความมันบนหนังศีรษะเนี่ยจะขจัดความมันไปด้วยทำให้หนังศีรษะขาดความชุ่มชื้นจนทำให้ผิวแห้งนะคะสภาพอากาศอากาศหนาวอาจทำให้ผิวแห้งรวมถึงหนังศีรษะแห้งด้วยถ้าอากาศภายนอกยิ่งหนาวและแห้งแล้งจะทำให้น้ำในผิวเนี่ยระเหยอย่างรวดเร็วทำให้ผิวขาดความชุ่มชื้นแล้วก็การใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลผมการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์จะดึงความชุ่มชื้นออกจากผิวหนังและทำให้ผิวหนังเนี่ยแห้งโดยเฉพาะถ้าเป็นหนังศีรษะก็ยิ่งจะแห้งมากขึ้นไปอีกนะคะ ส่วนสาเหตุจากภายในก็คือผิวหนังขาดความชุ่มชื้นหนังศีรษะแห้งอาจเกิดจากหนังศีรษะขาดความชุ่มชื้นคือปัญหาก็คือมีรังแคนะคะที่ทำให้เป็นปัญหามากๆผิวลอกเป็นขุยมีอาการคันและเมื่อเกาแรงๆก็เป็นแผลถลอกนะคะจนกัดอาจเกิดการอักเสบของแผลได้นะคะโดยเฉพาะบริเวณหนังศีรษะถ้ามีรังแคนั้นไม่เหมือนกันนะคะในปัญหาที่เกิดขึ้น นะคะมีผู้ที่มีปัญหาหนังศีรษะมันก็สามารถเกิดรังแคได้หนังศีรษะแห้งก็เกิดรังแคได้ส่วนสาเหตุที่ทำให้เกิดรังแคส่วนใหญ่เกิดจากเชื้อราที่ชื่อว่ามาเลซิเซียนะคะมาเลซิเซียเนี่ยจะมีอยู่ตามปกติบนหนังศีรษะทุกคนอยู่แล้วนะคะแต่หากมีจำนจำนวนมากเกินหรือมีการมีปัญหามากเกินไปจากสภาพแวดล้อมหรือปัจจัยทั้งภายนอกภายในเหมาะสมก็จะเกิดรังแคขึ้นเป็นจำนวนมากส่วนภาวะที่ร่างกายขาดน้ำการดื่มน้ำไม่เพียงพอทำให้ผิวขาดความชุ่มชื้นจึงเกิดอาการผิวแห้งที่ไม่ได้เป็นเฉพาะหนังศีรษะแต่ทำให้ผิวแห้งทั้งร่างกายเลยนะคะและอาจจะเกิดโรคผิวหนังตามมาส่วนอาการหนังศีรษะแห้งอาจเกิดจากโรคโรคผิวหนังที่เกี่ยวกับหนังศีรษะได้นะคะเช่นต่อมไขมันอักเสบนะคะโรคสะเก็ดเงินที่หนังศีรษะโรคผิวหนังอักเสบซึ่งโรคผิวหนังเหล่านี้เป็นสาเหตุที่ทำให้หนังศีรษะแห้งตัวอย่างเช่นโรคต่อมไขมันอักเสบซึ่งเกิดจากหนังศีรษะผลัดผลัดเซลล์นะคะผิว แบบผิดปกติทำให้เกิดอาการที่เห็นได้ชัดเจนก็คือหนังศีรษะแห้งเกิดปัญหารังแค แล้วก็ผิวหนังลอกเป็นขุยนะคะ เหมือนมันหลุดออกเป็นชั้นๆอย่างนี้นะคะ นะคะ ลักษณะที่เกิดขึ้น วิธีลดนะคะ ปัญหาของหนังศีรษะแห้งก็คืออันที่หนึ่งอย่าสระผมบ่อยเกินไป ไม่ควรสระผมทุกวัน เพราะอาจทำให้เกิดปัญหาหนังศีรษะแห้ง ควรสระผมวันเว้นวันหรือทุกสองวัน ข้อสอง หลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่ผสมแอลกอฮอล์ แชมพูหรือครีมนวดที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ และสารทำความสะอาดบางอย่างที่ทำให้ผิวแห้งได้ ถ้าใครมีปัญหาหนังศีรษะอยู่ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงการใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ ส่วนครีมนวดผมนะคะ ไม่มีผลต่อความชุ่มชื้นของผิวหนัง หรือผิวของหนังศีรษะนะคะ เพราะครีมนวดจะช่วยทำให้เส้นผมแค่นุ่มลื่นชุ่มชื้นขึ้น แต่ไม่ได้ทำให้หนังศีรษะชุ่มชื้นแต่อย่างใด การใช้ครีมนวดในปริมาณที่มากๆ จึงไม่ได้แก้ปัญหาหนังศีรษะแห้ง และอาจเสี่ยงมีสารเคมีตกค้าง หากล้างแชมพูและครีมนวดออกไม่หมดด้วยนะคะ ก็จะนำมาซึ่งปัญหาผมร่วงตามมาอีกนะคะ น่ากลัวอยู่นะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นรังแคก็ไม่มั่นใจแล้วถ้าผมร่วงอีกนะคะ ต่อมาเพิ่มความชุ่มชื้นให้หนังศีรษะ สามารถทำได้โดยใช้น้ำมันที่สกัดจากธรรมชาติ เช่นน้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะกอก นวดเบาๆที่ศีรษะ จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นของผิวหนังได้ นอกจากนี้ในบรรจุภัณฑ์ที่มีผลิตภัณฑ์ของมอยเจอไรเซอร์ เพิ่มความชุ่มชื้นสำหรับหนังศีรษะโดยตรง เช่นน้ำมัน ที่เขาใส่หลังสระผมเสร็จแล้วก็สามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็ตัวต่อมาที่แก้ไขได้ก็คือดื่มน้ำให้เพียงพอค่ะ ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ สองถึงสาม ลิตรจะดีมากโดยเฉพาะหน้าที่อากาศร้อนอย่างนี้นะคะ เพื่อชดเชยน้ำที่สูญเสียไป เพราะร่างกายของเราเนี่ยอยู่ในภาวะขาดน้ำไม่ได้นะคะ ถ้าร่างกายจะสุขภาพดีต้องดื่มน้ำให้เพียงพอด้วยนะคะ ต่อมาก็คือการรับประทานอาหารกลุ่มโอเมก้าสาม การกินโอเมก้าที่ไขมันดีนะคะ ก็คือโอเมก้าสาม จะทำให้ต่อมน้ำมันบริเวณบนผิวของหนังศีรษะทำงานได้อย่างเป็นปกติ ทำให้ไม่เกิดปัญหาผิวแห้งหรือผิวมันเกินไปดีนะคะ โอเมก้าสามเนี่ยศึกษาลงลึกกันได้เลยนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านเรียนรู้นะคะว่า หนังศีรษะแห้งเนี่ยเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ต่อจาก อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ที่เป็นเรื่องหนังศีรษะมันนะคะ ส่วนใหญ่ปัญหาของการรับมือเนี่ยเราก็แก้ไขได้ด้วยการไม่สระผมบ่อยนี่เองนะคะ และที่สำคัญการดื่มน้ำให้เยอะๆ รับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ บำรุงร่างกายให้แข็งแรงนะคะ แล้วก็เราก็ต้องทำตัวเองให้เขาเรียกว่า ให้แข็งแรงอยู่เสมอนะคะ ก็คือพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอออกกำลังกายอย่างเหมาะสมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อารมณ์ต้องแจ่มใสด้วยนะคะ ก็จะป้องกันภาวะวิกฤตของร่างกายทำให้ร่างกายสามารถปรับสมดุลและแก้ปัญหาเองได้ ก็ฝากติดตามคลิปอื่นๆที่ Hug Health and Herb นะคะ ทาง YouTube แล้วก็ Facebook ดอกเตอร์บริศราดาวัน ส่วน ไลน์ แอด สแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้สามารถพูดคุยปัญหาสอบถามปัญหาที่สงสัยและข้องใจได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อี พี ที่หนึ่งร้ ยี่สิบห้า เนี่ยก็อยากฝากไว้นะคะว่าเป็นเรื่องของหนังศีรษะที่มีปัญหาแห้งแล้วก็ลอกนะคะทำให้สูญเสียความมั่นใจเรารับมือได้ค่ะ และฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นสะพานบุญต่อไป ถ้าเนื้อหามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ และคิดว่าคลิปนี้คงจะเป็นคลิปที่ดีและมีประโยชน์สำหรับทุกท่านสวัสดีค่ะ